ถ้าพูดถึงทะเลสวย น้ำใส ระยองเป็นหนึ่งจังหวัดที่ถูกพูดถึงมากที่สุด
มาก่อนราคาจะขึ้นนะคะ
เออ
เพราะว่าบอกเลยว่าราคาแบบดีมาก
<laughs>
กับที่พักหลักร้อยที่ให้ความรู้สึกหลักล้านที่อยู่ห่างทะเลเพียง ห้า กิโลเท่านั้น
โคตรน่ารักเลยทุกคน
อัปเดตหาดแสงจันทร์ สองพันยี่สิบห้า มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ทั้งบรรยากาศ ความน่ารัก และความเงียบสงบยังคงอยู่ไหม
เมนูนี้ดูโดดเด่นก็คือ หมึกผัดขี้ดำ
เป็นปลาหมึกแบบเนี้ยดำๆสงสัยได้ฟันดำแน่
และไปตามกินอาหารเมนูดังที่บ้านครัวลุงละ
แอบกลัวอันนี้มากเลยอะทุกคนเราเคยไปเกาะช้างนะครับแล้วก็ทะลุลงไปเลย
ต่อด้วยเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีเจดีย์กลางน้ำที่น้อยคนจะรู้จัก
เหมือนประภาคารมันสีขาวด้วยแล้วมันตัดกับท้องฟ้ากับน้ำทะเลอะโคตรดีเลยอะ
เออ
พร้อมไปปล่อยตัวฮีลใจกับสายลมแสงแดด และทั้งหมดนี้คือ อัปเดตระยอง สองพันยี่สิบห้า กับพวกเรา On The Vlog
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ระยองฮีโอเค
ระยองฮิ <laughs>
ก็เป็นอีกหนึ่งวันพักผ่อนสบายๆนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดระยองในปี
ใช่
สองพันยี่สิบห้า นะ
เป็นทะเลแรกของปี
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ที่พัก
มาที่นี่ Mom's House นะคะ หรือว่ามาที่นี่บ้านของแม่
ที่พักแบบน่ารักแล้วก็แบบเพิ่งเปิดใหม่เมื่อเดือนธันวานี่เองเออ
เออ มาก่อนราคาจะขึ้นนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าราคาแบบดีมาก
<laughs> ใช่แล้ว
วันนี้เรามาพักวันเสาร์นะ ราคาค่าห้องพักคือ แปดร้อยห้าสิบ รวมอาหารเช้า
เฮ้ยอันนี้จริงดิ
ใช่ ถูกมาก แล้วก็ที่พักเพิ่งเปิดใหม่ได้แค่แบบประมาณสองเดือนเอง
เออแต่แบบว่าเราดูบรรยากาศที่พักน่ารักมาก
อันเนี้ยเราดูก็คือได้บ้านเป็นหลังเลยนะคะ
ประทับใจมากๆนะครับ เราจองมาในราคาแบบ แปดร้อยห้าสิบ บาทเอง แต่ว่าที่พักตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ติดทะเลมากนะ แต่ก็คืออยู่ห่างแค่แบบประมาณ ห้าโลเท่านั้นเองอ่ะ เออ เข้าไปดูข้างในกัน
นี่ น่ารักมากเลยนะคะ เตียงใหญ่ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวให้ด้วย ทีวีตู้เย็นก็คือครบ เป็นบ้านสไตล์มินิมอลนอร์ดิก หลังคาสูงแบบนี้เลย โทนขาวนะคะ สบายตาสลับกับเฟอร์นิเจอร์ลายไม้นะ ก็ดูอบอุ่นดี อุ๊ย ห้องน้ำน่ารัก ลาย terrazzo นะคะ แล้วก็มี rain shower ให้ด้วย เครื่องทำน้ำอุ่น ไดร์เป่าผมมุมแต่งตัว
เราอยู่ที่หาดแสงจันทร์นะ
เป็นหาดที่มีลักษณะสวยแปลกตา
เออ ช่วงเย็นคือมันคึกคักมากมากๆ
อืม
คนแบบเยอะมากนะครับ บูมมากช่วงนี้แบบคนแบบเต็มไปหมดเลย บริเวณตรงนี้มันจะเป็นเหมือนหินเอามาถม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 ใช่ไหม แล้วก็เหมือนมันกันน้ำเป็นระยะระยะ
ก็เลยเป็นที่มานะคะ พอน้ำที่มันผ่านสันเขื่อนตรงนี้เข้ามา
อืม
มันเลยเกิดลักษณะเป็นเสี้ยวพระจันทร์แบบเนี้ย ก็เลย่
ใช
ตั้งชื่อหาดนี้ว่าเป็นหาดแสงจันทร์นะคะ
แล้วดูดิตอนนี้นะ ที่ผมยืนอยู่บรรยากาศคือแบบดีมากๆเลย ท้องฟ้ากำลังน่ารักเลยทุกคน
ใช่ เสียดายที่พระอาทิตย์เข้าไปหลบในก้อนเมฆ ไม่งั้นตรงนี้คงจะเป็นบรรยากาศ sunset แบบสวยๆ
คือด้านหลังของผมอะคือจะเห็นว่าพระอาทิตย์มันตกอาจจะไม่เห็นดวงอาทิตย์แบบเต็มที่อะทุกคนใครที่จะมาที่ระยองนะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับหาดแสงจันทร์ผมว่าบรรยากาศมันดีมากๆเลยชิลมาก โห จะบอกว่าเรานั่งเพลินมากจนชิลจนแบบนี่ตอนนี้คือฟ้าแบบเริ่มจะมืดแล้วนะ จุดที่ทำให้ลุกออกมาเพราะว่าอะไร หิว
ใช่
<laughs> ที่เนี้ยคือของกินแบบ สารพัดสารเพมากริมชายหาดนะครับ เออ แต่ว่าเรามีในใจแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นร้านอะไรนะฮะ ไป ได้โต๊ะแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลุงละนะคะ
เพิ่งรู้จากลุงละเมื่อกี้นี้แหละ ว่าคือจริงๆมันมีเทศกาลว่าว
เออเทศกาลว่าวตรงแหลมเจริญ
อืม ใช่ก็คือคนมันเลยเยอะกว่าเดิมเป็นพิเศษมากๆ นี่คือเราแบบรอคิวนะ ประมาณแบบสามคิวอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามา สั่งอาหารกันดีกว่า เริ่มหิวมากๆแล้วนะฮะ อาหารมาแล้วนะฮะ เมนูทั้งหมดที่สั่งก็ประมาณนี้
เมนูที่เราสั่งมานะคะมีหมึกผัดขี้ดำ
อืม ชื่อแปลกดี
คือเราอ่ะดูเมนูเนี้ยมาจากรีวิว
เขาไม่มีในเมนูนะครับ
อืม
จดเอา ลองฮะ
อืม
น้ำมันอะเข้มข้นดี อร่อยเลย
อืม
พร้อม มาพร้อมกับ ฟันไม่ดำ <laughs> ก็ดี กินง่ายฟันไม่ดำ เอาเริ่มดำแล้ว <laughs> มันคงต้องถ่ายใกล้ๆอ่ะ นี่นี่ให้ดูอีกอย่าง อันนี้แบบเพิ่งอยากกินมากนะ ไข่ปลาเรียวเซียว โอ้โห
น้ำซุปแกงส้มแบบดี
ทีเด็ด อืม
แซ่บมาก
ลองไข่ปลาดีกว่า ผมว่ามันน่าจะทีเด็ด
อืม
อืม ดีมาก
แล้วก็นี่ปูนิ่มทอดกระเทียม
ถ้าใครชอบแบบแฉะๆหน่อยแบบไม่ได้แบบกรอบๆแห้งๆนะ อันนี้
จุยซี่
อันนี้แบบแนะนำ
รสชาติอ่ะดีเลย
คุ้มค่ากับการนั่งรอนะ
อืม ถ้าใครมาช่วงแบบเย็นๆอ่ะ ตอนที่ยังมีแสงพระอาทิตย์ตกอยู่อ่ะ
อืม
ร้านครัวลุงละอ่ะก็คืออยู่ติดทะเลเลยนะ
อืม
นั่งอยู่บนหาดเลย
ใช่ แนะนำนะ มาทะเลก็มาเร็วๆนั่นแหละ มาดูแต่พระอาทิตย์ตกมาสัมผัสบรรยากาศดีๆ อย่าตามเราสองคนนะครับ อันนี้แบบ
ชิลเกิน
<laughs> ชิลเกิน ถึงห้องเรียบร้อย
ใช่ เมื่อกี้เช็คบิลไปไม่ถึงพัน
ใช่ ทั้งหมดคือ เก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับทุกคน
เออ
ราคาแบบโคตรถูก แล้วก็อาหารเยอะกินอิ่มคุ้มมากๆนะครับก็
อืม
เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารริมทะเลที่บรรยากาศดีแนะนำให้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวพักผ่อนฮะ แล้วเจอกันนะครับ บาย ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เราจะลุยเที่ยวที่ระยองกัน ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้สถานที่ตรงนี้เราไม่เคยมาเลย เป็นเหมือนแบบ ป่าชายเลนนะ
ป่าชายเลนเจดีย์กลางน้ำนะคะ อยู่ในโครงการป่าในกรุง
สะพานน่ารักจังเลย
ใช่ มันมีทางขึ้นหลายจุดนะคะ จุดที่เราขึ้นมาคือทางขึ้นหมายเลขหนึ่งนะ อยู่ตรงบริเวณสวนสาธารณะโขดปอ
เราเห็นจุดจุดเนี้ยบ่อยมาก แต่ว่า ไม่เคยแบบมีโอกาสได้มาแบบเดินจริงๆสักทีอะปรากฏคือแบบเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดนะ
บรรยากาศดีแล้วก็ทางเดินอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำดีมาก คือฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นต้นไม้เนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบเปิดเทคน้ำ
ใช่ อืม ซึ่งเขา ใช้งบประมาณในการทำเยอะมากเลยนะ เมื่อกี้แอบเห็นตรงป้ายอะคือแบบเป็นพันล้านเลยนะ เพื่อทำแบบบริเวณตรงนี้ให้มันดี
<laughs>
อุ๊ย
พอ
แอบกลัวอันนี้มากเลยอะทุกคนเห็นไหม
อืม แล้วมันเป็นป่าชายเลนที่น่ารักมากเลย
อืม
เพราะว่าทางโค้งน้ำตรงเนี้ยมันก็จะถูกกั้นด้วยแผ่นดินนิดนึง แล้วก็ทะเลเลย
ใช่เออ
เออ
ตรงนี้แบบเก๋นะครับ
จะมีที่พักชิคๆนะคะ ที่แบบข้างหลังเป็นแม่น้ำเนาะแล้วข้างหน้าเป็นทะเล
ใช่ ตอนแรกอะเรามีความตั้งใจจะไปพักที่นั่นแหละ แต่ว่ามันเต็มซะก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเผื่อมีโอกาสมาครั้งหน้า แล้วเราไปพัก ถึงจะบอกนะครับว่าเป็นที่ไหน ถ้าใครดูมาจนถึงตรงนี้แล้วสงสัยว่าเราสองคนกำลังจะเดินไปไหนนะครับ คือเราเดินเลาะๆริมป่าชายเลนเนี้ยไปเนี่ยแหละ โอ้โอ้มีรกมีโพง เรากำลังจะเดินไปที่วัด
ใช่เป็นเจดีย์กลางน้ำ
ก็เดี๋ยวเดินไปดูกัน
ตรงเจดีย์ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ขึ้นมาเชื่อมต่อกับทางเดินตรงนี้ได้นะคะ เขามีทางขึ้นหลายจุดมาก
ทางเดินยาวมาก จุดหมายเราอยู่ตรงนู้น แต่เราแบบสู้แดดมากนะครับ ไม่เชื่อถาม ดูดิ
ใช่
เขียวกระท่อมไป
ใช่ sunscreen เข้าได้นะคะ product ที่แบบสู้แดดต่าง
อืม โอ้ดีจริงๆเลย
ๆอืม
แดดอะ
ใช่ เป็นเรือที่เขียนว่าเจดีย์กลางน้ำ
คิดว่านั่งมาดูได้
เพราะว่าตรงนู้นนะคะ ที่เป็นเจดีย์กลางน้ำอ่ะ เราเหมือนเห็นว่าเป็นเหมือนท่าเรือด้วย มีโป๊ะอยู่ตรงนู้น
อืม ว้าว เหมือนที่นี่เลยอ่ะ เจดีย์กลางน้ำที่นนท์อ่ะ
อ๋อ เจดีย์เอียงใช่ไหม
ใช่
ที่เกาะเกร็ดนะคะ อันนั้น
อืม
ที่เราเห็นว่ามีเรือล่องผ่านก็คือที่นี่เขามีบริการล่องเรือเที่ยวป่ากลางเมืองปากน้ำระยองนะคะ เหมาลำสามร้อยบาทนั่งได้ประมาณหกคนนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
<laughs> เออ
<laughs> พอเรามาถึงปุ๊บ
เจ้าหน้าที่ก็คือโบกเลย ขึ้นรถสองแถวเลยคนสองแถวเลย คือถ่ายยังถ่ายไม่ทันเลย
<laughs>
ก็คือเราเข้ามาจอดรถในอุทยานเนี่ยแหละ แล้วก็มีเสียค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆนะ
อืม
แล้วก็พอเรามาจอดรถแล้วเนี่ยเขาจะมีรถสองแถวบริการรับส่งเราจากด้านบนลงมาที่ริมหาดเนี่ยฟรีนะ ก็คือมาได้เลย ก็เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเร็วมาก <laughs> ทุกอย่างเร็วมากมากๆ ตกใจเลย
เฮ้ย ตรงนี้สวยมาก
เออ นี่ ที่นี่นะครับมันจะมีไฮไลท์อยู่ประมาณ สองสาม จุดเนาะก็จะมีตรงที่เป็นเหมือนแบบประภาคารเล็กๆอะที่ทำด้วยไม้
เออเหมือนอารมณ์เป็นแบบป้อมแบบ lifeguard เล็ก
แล้วก็แบบมีทางเดินชมธรรมชาติอะไรเงี้ยมันน่ารักมากเลยอะอยู่กลางทะเลเลยอะ ประภาคารเมื่อกี้แบบน่ารัก
ๆดี
ใช่เพราะว่าเหมือนประภาคารมันสีขาวด้วยแล้วมันตัดกับท้องฟ้ากับน้ำทะเลอะโคตรแบบโคตรดีเลยอะ
เออ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่สะพาน ที่อยู่ริมฝั่งใช่ไหมเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้า
อืม
อืม
บรรยากาศแบบดีนะ
เฮ้ยตรงเนี้ยน้ำใสมากเลยอ่ะ มันยังไม่ได้เป็นเกาะเลยนะตรงเนี้ยแต่น้ำใสเหมือนอยู่บนเกาะเลยอ่ะ หรือเราเป็นคนชอบฟังเสียงคลื่นวะ เรา
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้คือแบบดีมาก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 แบบเบิ้ลมากๆไปหลายๆครั้งอ่ะเออบรรยากาศแบบชิลมากบรรยากาศตรงเนี้ยถ้าใครที่ดูคลิปเสม็ดนะครับไอ้ตรงที่เราไปเดินเลียบริมทางอ่ะ
<laughs>
ที่มันเป็นเหมือนจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกอ่ะตรงเนี้ยคล้ายๆกันเลย
อืม
บรรยากาศหรือทางเดินตอนนี้เรานั่งพักอยู่บริเวณแบบต้นต้นทางนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกัน
เฮ้ยแต่เดินมาแป๊บหนึ่งตรงเนี้ยคือร่มเลยนะ
ใช่
เนี่ยเพราะมันมีร่มไม้ตลอดทางเลย
ข้างหน้าจะมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ส่วนที่เป็นแบบ สะพานกระจกด้วยดูเด้ เป็นไงบ้างความรู้สึก
เราอาจจะไม่ค่อยกลัวความสูงเราเลยเฉยๆ
เหรอ
ใช่แต่ก็เห็นหลายคนนะเขาก็แบบวิววิวเหมือนกัน
เออแต่ว่านี่เรายืนอยู่บนแบบเป็นสะพานกระจกนะครับ แล้วแบบบรรยากาศคือดีมาก มาเดินเล่นได้เอามัน่ว่าที่นี่มาเดินเล่นได้นะครับ
ใช
มีมุมถ่ายรูปแบบโคตรเยอะ
เออ
ไว้แบบเกาหลีอะ
เออแบบปูซานอะไรอย่างเงี้ย